สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ พามาพบกับอีกหนึ่งคันนะครับ สวยๆ เต็มลำเลยนะครับ แบบนี้ ก็ถ้าใครชอบก็ถือว่าพลาดไม่ได้นะครับ ก็มารู้จักกับ Toyota Exsior ปี 1998 นะครับ เครื่อง 2.0 ออโต้นะครับ เครื่องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ แอร์เย็นความร้อนปกตินะครับ ปัญหาความร้อนไม่มีนะครับ เป็นแม็ก 17 นะครับ ลงมาเต็มๆ แม็กของ RPF1 นะครับ ยางปี 19 โอ้ ใช้งานได้อีกนานเลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าชอบหรือไม่ชอบเข้าตาหรือเปล่านะครับ มาดูรอบๆคันไปด้วยกันนะครับ สภาพแบบนี้ ถ้าใครสนใจมีงบประมาณก็ต้องเช็คแล้วล่ะครับว่าชอบหรือเปล่า ก็ผมก็สรรหารถที่สวยแล้วก็คาดว่าจะใช้งานได้จริงมีคุณภาพนะครับ ซื้อไปก็ใช้ได้เลย อาจจะต้องมีเก็บนิดแต่ไม่ใช่ว่าซ่อมบำรุงซะหมดตัวนะครับ คันนี้เอาไปก็ใช้งานได้ยาวครับ สวยงามนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ รถสวยงามมากๆ สามารถดูรถได้ที่นนทบุรีแถวถนนราชพฤกษ์นะครับ ก็เป็นท่อแต่งปลายมาแล้วนะครับ เสียงนุ่มๆ ค้ำโชคหน้า ภายในก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูภายใน แต่มาดูภายนอกกันนะครับ สภาพโดยรวมก็น่าสนใจนะครับ เขาเปิดมาในราคา ครับเปิดมาในราคา 75,000 บาทนะครับ ชอบไม่ชอบเช็คต้องเช็คแล้วครับ ก็แพงถูกก็ค่อยว่ากันนะครับ ถ้าคนชอบก็บอกว่า โอ้โห ราคานี้สมบูรณ์ สวยงาม ราคานี้ถือว่าคุ้ม แต่ถ้าคนบอกว่าแพง ยังไงมันก็แพงครับ ถ้าคนไม่ชอบและไม่เข้าตานะครับ ก็มีสีซีดฝั่งขวานะครับ กับฝาท้ายนะครับ ก็ค่อยไปเก็บเอานะครับ ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ ก็อยู่ในสภาพที่น่าใช้งานนะครับ สมบูรณ์สะอาดสะอ้านนะครับ เป็นพวงมาลัยแต่งนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ค่อยไปเปลี่ยนนะครับ แต่ใช้งานได้อยู่นะครับ ไม่มีปัญหาใดๆ สภาพรถสวยครับ ถ้าเจ้าของดูแลไว้ขนาดนี้ ก็คงจะต้องเสียดายน่าดูนะครับ ที่เอามาปล่อย นั่นแสดงว่าเขาต้องดูแลรถเข้ามาอย่างดีนะครับ ในสภาพแบบนี้ รถมันก็ 20 กว่าปีมาแล้วนะครับ ครับ ถ้าใครชอบก็ติดต่อกันดูเลยนะครับ สามารถดูได้แถวนนทบุรีนะครับสำหรับพี่น้องที่ยังไม่มีรถที่ถูกใจ หรืองบประมาณยังไม่พอนะครับ ก็ให้เก็บสะสมรวบรวมไว้นะครับ จะมีทั้งผ่อนและไม่ผ่อนนะครับ ก็เลือกเอานะฮะ ถ้าผ่อนก็จะเป็นงานแท็กซี่ครับ แต่ถ้าจะเก็บสะสมไว้ ก็จะได้รถบ้านสภาพที่สมบูรณ์แบบที่ผมเอามาลงนะครับ ก็สามารถเลือกได้เลย ก็ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ สั่นกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาที่มีรถใหม่ๆมาลงนะครับ รถสวยๆช้าหมดอดนะครับ สวัสดีครับผม ขอบพระคุณครับ